สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับผมไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูช่วงเริ่มคลิปเหมือน อี พี ที่ผ่านมาเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับเริ่มเพลย์ลิสต์ใหม่ก่อนเนาะนั่นคือการทำล็อกอินนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอ่า library ที่เราจะติดตั้งกันก่อนนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราติดตั้งกันก่อนเดี๋ยวตัวอ่า library ไหนทำงานอย่างไรเดี๋ยวผมอธิบายตอนใช้งานนะครับผมสำหรับการล็อกอินเนี่ย เท่านี้ก็เพียงพอนะครับด้วย JSON Web Token นะครับผมอ่า copy เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมอธิบายแต่ละตัวเนาะ ให้เราสร้างโฟลเดอร์เก็บงานของเราขึ้นมาก่อนผมจะตั้งชื่อว่าโฟลเดอร์ Server นะครับผมผมจะแบ่งกันเนาะ Server เราจะใช้ตัว nodejs เป็น ExpressJS มาครอบส่วน Client เราจะเป็น React นะครับผมอ่ะ Server ก่อนเลยนะครับผมปึ๊บเข้ามาในโฟลเดอร์ Server นะครับผม เปิด ซี เอ็ม ดี ที่ผ่านนี้ขึ้นมานะครับ ซี เอ็ม ดี ภาพมาแล้วนะครับผมผมพิมพ์ด้านบนตรง address bar ตรงนี้เลยนะว่า ซี เอ็ม ดี เขาก็จะเปิด command prompt ที่ผ่านนี้ขึ้นมานะครับผมอ่าโอเคนะครับต่อไปเราก็ติดตั้ง เดี๋ยว apm npm init ลบ y ลบ y คือเป็นค่า default ของเขา คำสั่งแรกนะครับผมหลังจากที่เราติดตั้ง nodejs เรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้คำสั่งพวกนี้ได้เลยนะครับ npm init ลบ y ตัวแรกนะครับผมเขาจะสร้างไฟล์ package json เป็นไฟล์ที่เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับโปรเจกต์เรานะครับผมอ่าโอเคนะครับนี่มาแล้ว ต่อไปนะครับผมติดตั้งตัว library ตัวโมดูลพวกนี้นะครับผมเดี๋ยวระหว่างรอ ระหว่างรอเขาติดตั้งเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆก่อนนะครับผมว่าแต่ละตัวทำงานอะไรทำงานอย่างไรนะครับ อ่ะผมติดตั้งเรียบร้อยนะครับมาดูตัวแรก ExpressJS เป็น framework ของอ่าตัว nodejs อยู่แล้วนะครับเอาไว้เกี่ยวกับ Server เรานี่แหละนะครับผมตัวต่อไปตัว body นะครับจะเป็นการเอาไว้เกี่ยวกับ รับส่งข้อมูลนะครับจากฝั่ง Client มาที่ฝั่ง Server นะครับผมติดตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวตัวต่อไปเดี๋ยวค่อยอธิบายตอนใช้งานเลยก็ได้เนาะ สมมุติว่าเราติดตั้งตัว Library เสร็จเรียบร้อยแล้วทำอย่างไร เดี๋ยวเราเปิด Text Editor คู่ใจของเรานะครับที่ผ่านนี้ ที่ผ่านนี้นะ ส่วนตัวผมเองผมใช้ วี เอส Code นะครับผมก็โค้ดเว้นวรรคจุด Enter ปาบ มาแล้วนะครับมาแล้วนะครับอ่า อันนี้ผมสั่งเข้า run admin ไว้เนาะ โอ้โหปรากฏว่าผมเสียผมเสีย ซี เอ็ม ดี ไปละเขา run admin นะครับผมผมให้เขา run admin ตอนผมเขียน Python เนาะเดี๋ยวผมเปิดมาอีกอีก command หนึ่งนะครับผม โอเคก็ไม่ยาก ตัวนี้เดี๋ยวผมปิดไปเนาะตัว cmd แรกผมปิดไปอ่าก็คือ command prompt ที่ผ่าน Server เรานี่แหละนะครับผม อ่ามาดูที่โค้ดกันบ้างนะครับมาดูที่โค้ดกันบ้าง ผมขออนุญาตขยายใหญ่ๆหน่อยเนาะแล้วก็อันนี้ขยับมาหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่ม setup ที่ไฟล์ Server กันนะครับ ให้เรา create new file ขึ้นมาใหม่ new file ขึ้นมาใหม่ ชื่อว่า server js นะครับผม ท่านใดที่ใช้ตัว ExpressJS จะติดตั้งแบบแบบ full ของเขาเลยก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมจะพา setup ใหม่ทั้งหมดนะครับผม ตัวแรกนะครับที่เราจะ import เข้ามาคือตัว express เนาะ ประกาศตัวแปรว่า express รับ require เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปเขียนไปเขียนฝั่งหน้าบ้านเยอะ ไปเขียน react เยอะ ต้องเท่ากับ require แล้วก็ใส่ library อะไรนะครับ express ตัวที่สองนะครับผมก็จะเป็นทีมงานของเรา ทีมงาน middleware ของเรานะครับผม ตัว core origin นี่เราได้ติดตั้งไปแล้วนะ core origin เอาไว้จิตจัดการเกี่ยวกับ เวลาเราดึงพวก เอ พี ไอ พวก อะไรต่างๆนะครับผมมันจะติด core origin ใช้ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นตัว core เท่ากับ require แล้วก็ใส่ core ประกาศตัวแปรมารับเนาะตรงนี้ประกาศตัวแปรมารับมารับตัว library ของเรานะครับผมสองหนึ่งสองสามนะครับผมตัว อะไรล่ะอะไรล่ะ body parser body parser require body ขีด parser ถูกไหม C O N N S T อ่าโอเค ตัวต่อไปนะครับผม ตัว Morgan Morgan เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวผมอธิบายตรงผลลัพธ์เนาะ โอ้โห ผมขออภัยกับเสียงรถด้วยนะครับผม ผมพอดีผมอยู่ติดถนนใหญ่เนาะ แต่อยากทำคลิปอะอยากทำคลิปนะครับผม อยากแบ่งปันประสบการณ์นะครับผม อ่า มา เดี๋ยวมาดูต่อ มัวแต่ขี้โม้ผมอะ หมดยัง env ไหม b b b คลิปพวกนี้เดี๋ยวค่อยเนาะ เดี๋ยวเราแยกไปไว้ตรง controller env นี่เอาไว้เก็บข้อมูลต่างๆ ที่สำคัญเอาไว้เก็บพวกไฟล์ password ต่างๆ พวก environment ของโปรแกรมนะครับผม ก็ env dotenv นะครับผมมอร์แกนสามประสานปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยนะครับผมต่อไป เรานำเข้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมา <laughs> นะครับผม อ่าต่อไป ประกาศแอปขึ้นมา ประกาศตัวแปรแอป เอาไว้รับอะไรครับผม express ตัวนี้เนาะ เรียกใช้เป็นฟังก์ชัน ทีนี้เราก็จะ เรียกใช้ตัวแปรแอปแทนอ่ะเพื่อให้เห็นภาพ เดี๋ยวเราสั่ง start server ก่อนเลยนะครับ app จุด listen ใส่ port เข้าไปให้เขา ผมประกาศตัวแปรเป็น port ดีกว่าเนาะ ประกาศตัวแปรว่า port เท่ากับ สามพัน เนาะ สามพัน แล้วกัน ตรงนี้เราก็ใส่ port argument ตัวแรกใส่ port ลงไป ปาบ ตัวที่สอง ออกมาเป็นฟังก์ชัน ใส่ ผมใส่เป็น arrow function นะครับผมเป็นวงเล็บเปิดปิดปุ๊บพาราอันตรงนี้ข้างในคือพารามิเตอร์เราไม่เอา เราใส่เป็น arrow ข้างในปีกาคือฟังก์ชัน จะทำอะไร ให้เขาแสดง console log ง่ายๆออกมาว่า server is running ถูกไหม on port port ไหน ใส่ port เข้าไปต่อ string ธรรมดานะครับผมอ่ะ run ได้หรือยัง run ได้หรือยัง run run ได้หรือยัง ลองดู ลองดูนะครับผม run แบบบ้านๆก่อนเนาะ แบบบ้านๆก่อน npm start วิธี run ด้วย nodejs เนี่ยนะครับผม เราก็ node ไฟล์อะไรครับ server dot js อ้าว run แล้วทำเป็นเล่นไปนะครับผม server is running on port สามพัน แต่ทำไมเราต้องมาพิมพ์คำสั่งนี้ด้วยใช่ไหมฮะ เราติดตั้งตัว nodemon ไว้เรียบร้อยแล้ว nodemon เนี่ย เซิร์ฟจะทำให้เวลาเราเซฟโปรเจกต์ปุ๊บ เวลาเรากด Ctrl S นะครับผมเซฟปุ๊บ เซิร์ฟเวอร์ก็จะ restart ให้เราอัตโนมัติ แล้วใช้งานอย่างไรนะครับผม ให้เรามาที่ไฟล์ package dot json package dot json นะครับปึ๊บ มาดูตรงสคริปต์หน่อย สคริปต์ตรงนี้ก็คือถ้าพิมพ์คำว่า npm start npm test เนี่ยเขาก็จะ echo พวกนี้ออกมา เราจะเพิ่มคำว่า เดี๋ยวไปให้ไปท้ายสุดเนาะ ตรงนี้ผมจะเพิ่มมาอีกตัวนึง ว่า start ถ้าพิมพ์คำว่า npm start ให้ทำอะไร ให้ nodemon ตรงนี้ตรงนี้คือคำสั่งนะครับผมเป็น string ให้ nodemon แล้วก็ server js จริงไหม ลองพิมพ์ดูนะครับผม ผมจะ stop project แล้วก็ npm start อ่า run เรียบร้อย run เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ง่ายง่ายเนาะทำไมมันง่ายเลยล่ะเอาลองเซฟดูผมจะกด Ctrl S ฮะ restart แล้วอ่ะได้นะ โอเคนะครับผม เดี๋ยว อี พี นี้เราจะเอาไว้ตรงนี้ ผมจะแบ่งซอยย่อยโปรเจกต์ให้แบบเป็น part part เป็น route ๆเป็นเป็น section ไปนะครับผมมันจะได้หาง่ายๆนะครับเวลาหาโค้ดโค้ดเราไม่อยากผมไม่อยากไปเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวมาไล่หาอ่า error กันทีหูตาแตกนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับ อี พี นี้นะครับผมการ Set up Server Express อ่า nodejs ด้วย ExpressJS นะครับผมก็ง่ายๆนะครับผมอ่ะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมผมก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้มีแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ